วันนั้นอะคือป๊าป๊าเคยส่งเนเน่ที่ บี ที เอส วันหนึ่งแล้วแบบวันนั้นเนเน่แต่งตัวสวยมากแบบป๊าป๊าจะส่งเนเน่เทียบกับ บี ที เอส แล้วเนเน่ก็จะเดินลงบันไดเลื่อนเดินเดินลงแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนแล้ววันนั้นอะเนใส่
ขึ้น
all black แล้วเนเน่สวยมากที่ไม่ใช่วันที่กี่เพ้านะเนเน่สวยมากเนบอกเลยเนมั่นใจว่าเนสวยแล้วเนก็แบบลงแล้วเนก็จะเดินเฉิดฉายขึ้น บี ที เอส อย่างทุกทีแล้ววันนั้นเนก็ลงบันได <laughs> ลงลงรถแล้วคือมันเป็นฟุตบาทใช่ไหมลงรถปุ๊บเนี่ยสะดุดหน้าคว่ำทิ่มกับพื้นแล้วเนี่ยก็แบบถลายไปกับพื้นอะความคิดเนี่ยเนี่ยคือป๊าป๊าต้องจอดรถเพราะว่าป๊าป๊าทุกคนเข้าใจว่าเพิ่งจอดส่งเนเน่แล้วก็ยังไม่ทันไปอะเนี่ยหันไปคือป๊าป๊าขับรถออกไปเลยแล้วก็ไม่หันกลับมามองเนเน่อีกเลย
แล้วเขารู้ไหมไหนล้ม
ไม่รู้ สิ่งที่แบบเกิดขึ้นคือคนแถวนั้นต้องมาช่วยเนเน่เพราะว่าเนเน่ไม่ลุกอะ เนเน่เจ็บอะ
เหตุการณ์เนี้ยแม่ก็เคย ล้ม ป๊าป๊าเขาเป็นคนเดินเร็วไง แล้วเขาก็เดินแบบเขาเป็นแบบเดินไม่รอใครอะแล้วแม่ก็ช่วงนั้นแม่แม่ก็ล้มอะ
โอ้โห
กิ้งเลยกิ้งบนฟุตบาทอะกิ้งแล้วแบบแผลเต็มตัวเลย แล้วแม่เสียงเบาอะ ป๊าป๊า ป๊าป๊าแล้วเขาเดินห่างออกไปตลอดเลยห่างไปแล้วแม่ก็แผลเต็มตัวแล้วคนก็มาประคองลุกเหมือนแน่ๆเลย เราอย่าคาดหวังว่าเราจะให้ป๊าป๊าหันกลับมามองเรานะ
ช่วยด้วย
ไม่เวลาขับรถอะรถมันเยอะซ้ายขวาเราก็ต้อง
ไม่ป๊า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 ต้องดูกระจกซ้ายไง
ไม่ได้
แต่นี่นึกถึงแม่อะ
แล้ว
รีบเวอร์
ไม่ไม่แล้วแล้วนอนคว่ำอยู่ที่พื้นนึกออกมาแล้วมือก็เรียกอ่ะ ป๊าป๊าพี่ตู โอ้โหแบบสารพัดเรียกอ่ะเออ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า ทุกคนคือตอนนั้นไปดรีมเวิลด์กันทั้งบ้านใช่ปะ
เรา หกโมงเย็นฟ้ามืด
เออฟ้ามืดแล้วแล้วก็นั่งอยู่บนรถคือปกติแม่จะนั่งกับโกอยู่ข้างหน้าแล้วเนกับพี่ตูนก็จะนั่งข้างหลังแล้ววันนั้นอะเนอยากคุยกับแม่เนกับพี่ตูนนั่งข้างหลังใช่ไหม
ขึ้นรถกันมาหมดแล้ว
เออแล้วเนก็เรียกแม่ แม่ แม่ทำไมไม่ตอบเดี๋ยวเนแล้วเนก็จับเบาะข้างหน้าแล้วเนก็ชะเง้อหน้าไปอ้าวแม่ไม่อยู่
ไม่ป๊าป๊าพูดว่าแม่อยู่ข้างหลังไง
เออแล้วเนก็บอกว่าแม่ไม่อยู่ข้างหลัง
ตายแล้วตายแล้วรีบวนแล้วคือออกมาแบบไม่รู้ว่าแบบไกลแค่ไหนอะแล้วก็สุดท้ายก็คือวนกลับไปที่ดรีมเวิลด์แล้วแม่ก็แบบ
แล้วแม่ยืนอยู่แบบ
ไม่ร้องไห้
แม่ยืนนิ่งๆแล้วร้องไห้อะ
ไอ้ไอ้ร้องไห้อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่กลัวโกรธมากโกรธมาก ลืมได้ไง
แม่ร้องไห้
ไม่ได้ลืมก็คิดว่าขึ้นข้างหลังไง
ไม่แล้วแบตโทรศัพท์แม่ก็หมดอ่ะ
ไม่โทรศัพท์ของอยู่บนรถ
ไม่ กระเป๋าอยู่ในรถหมด
เอาเหรอ
ของอยู่บนรถ
แล้วยืนที่ความมืดอ่ะ
เออแล้วมันมืด
ที่ดรีมเวิลด์
แล้วมันมืด
มากมันมืดเหมือนต่างจังหวัดเลยมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
มันมืดมากอ่ะ แล้วเราไม่กล้าไปไหนด้วยเพราะว่าเขาเขาบอกว่าถ้าหลงกันพลัดกันตรงไหนต้องอยู่จุดเดิมแล้วเราอยู่ที่จอดรถมืดๆอ่ะคิดดู
ถ้าหายอยู่ที่เดิม
แม่จะขึ้นมา
โอ้โหน่ากลัวมากอ่ะ
ร้องไห้
ทิ้งได้ยังไง
ลืมหนูได้ยังไง แล้วแบบหลังจากนั้นอะ
เฮ้ยโกรธมากเนาะโกรธมาก
เหมือนแบบมันเป็นอะไรที่หลอนในครอบครัวมากเลยใช่ไหม
มี ไม่แล้วมีเกิดขึ้นอีกก็บ้าง
ไม่มีไม่มันเป็นอะไรที่หลอนในครอบครัวมากแล้วทุกครั้งเวลาไปไหนอะทุกคนก็จะพูดว่าแม่ขึ้นรถยัง แม่ขึ้นรถหรือยังโอเคแม่ไม่เราก็ชอบบอกป๋าว่าป้าแม่ไม่ขึ้นรถอย่าเพิ่งออกนะ
แม่ขึ้นเลยอะ วันนั้นป้าโดนอะไรบ้างโอ้โห
โห
เต็มแม็กอะ